โดนแล้ว โอ้โหโดนจริง มา โอ้โห โอ้โหตักมา
ไหนล่ะตัวปลา ยังไม่เหนื่อยครับยังไม่เหนื่อย โอ้ยถึงไหมล่ะเนี่ย
ห้าเก้า นะครับพามาปลดล็อกนะครับอุบลรัตน์ครับขึ้น โดดแล้ว โอ้ย โดดแล้ว ไม่เอาเยอะ ไต่ถ่ายด้วยถ่ายด้วยไต่ถ่ายด้วย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะผมบังคับเรือให้ออกจากข่าย อย่าให้มุดนะครับอย่าให้มุด
ฮ่า ใสสวย โอ้โห
หน้าท่าเรือเลยครับ
ให้ดีตัวนี้ โอ้โห มา ตักนะครับ สายสวย หลังจากที่หลุดไปนะครับ อ่ะ โหเต็ม สุดยอดครับตัวนี้ ถ่ายรูปตัวไอ้บาย very good ขอบคุณไต่เอ็ก